อีกหนึ่งชุดความหวังนะครับ ลงรังมาใหม่วันนี้นะครับ ที่ 13 ครับ 13 พฤษภาคมนะครับ 568 ครับ แม่นี้ก็เป็นแม่หลักครับ แม่บิ๊กกัป เป็นลูกสาวบิ๊กกัป บวกกับ แดงปืนกลปีใหม่ทั้ง35,000นะครับ เป็นสายเตะนะครับชุดนี้ สายเตะของผมครับ แล้วก็เป็นแม่หลักครับเป็นหัวใจที่เกินต้านนะครับตัวนี้แม่นี้แล้วก็จ่ายลูกมีผลงานครับเก็บไว้ทำสายได้พัฒนาต่อได้อย่างดีครับ ชุดนี้ก็ผสมกับ ลูกชายเจ้ากองโจรนะครับ เป็นกองโจรปางเงินบวกคู่เกิดชาโคนะครับ สายเตะเหมือนกันครับ ชาโคก็เป็นสายเตะนะครับปางเงินก็เตะเยอะครับ ตรงนี้ จินตนาการว่าเป็นสายเตะทั้งหมดครับ สายเตะบวกแข้งหน้าบวกกระดูกโครงสร้างของเจ้า บิ๊กกัปนะครับ เดี๋ยวมาดูกันตอนโตครับชุดนี้ผมว่าจะเก็บไว้พัฒนาต่อนะครับ ไว้ทำแม่ไก่ พัฒนาต่อใครสนใจตัวผู้ แบ่งได้นะครับ ส่วนตัวเมียก็ถ้าต้องมาดูก่อนครับว่ามีเยอะหรือเปล่านะครับ ถ้ามีไม่เยอะก็อาจขอเก็บไว้ครับแต่ถ้ามีตัวเมียเยอะก็จะแบ่งต่อให้นะครับ ยังไงก็ ฝากติดตามนะครับ ลูกชายเจ้ากองโจรนะครับ เป็นชั้นหลานกองโจรบวกชั้นหลานบิ๊กกัปนะครับ ดีสายเด็ดแน่นอนครับ ที่นี่พีรันธรฟาร์มชลบุรีนะครับ สนใจทักทายสอบถามได้ครับ ขอบคุณมากครับ